สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สิงโตนำโชคอวดภาพซิกแพคแน่นฟังชัดๆตัวจริงหรือตัดต่อเจ้าตัวเฉลยแล้วพร้อมฝากถึงก้องห้วยไร่โจ๊กโซคู ทำเอาฮือฮาไม่น้อยหลังนักร้องหนุ่มเสียงดีสิงโตนำโชคอวดภาพซิกแพคแน่นๆลงไอจีส่วนตัวเผยมุมเซ็กซี่จนแฟนคลับพากันขยี้ตารัวๆก่อนชักเริ่มไม่แน่ใจว่าใช่ตัวจริงหรือภาพตัดต่อล่าสุด สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักร้องหนุ่มสิงโตนำโชคได้ออกมาเปิดใจกับทางข่าวสุดบันเทิงออนไลน์ถึงเซตภาพสุดฮือฮาดังกล่าวพร้อมเฉลยความจริงให้แฟนๆได้หายสงสัยกันถามว่าที่มาที่ไปของแฟชั่นเซตนี้คืออะไรเจ้าตัวเผยว่าเหมือนผมเคยไปถ่ายมาแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วจำได้ไหมที่เป็นที่ฮือฮาเพราะเหมือนคนเขาไม่เคยเห็นอะครั้งนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งเพราะช่วงโควิดเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมก็กินกินนอนนอนตื่นมากินเสร็จปุ๊บก็คิดว่าเที่ยงกินอะไรตอนเย็นก็กินแล้วก็ไปนอนจนมีวันหนึ่งรู้สึกว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ออกไปทำงานงั้นเปลี่ยนใหม่คือตื่นมาขอออกกำลังกายเลยแล้วกันสักชั่วโมงหนึ่งนั่งสมาธิด้วยอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยกินข้าวพอทำปุ๊บร่างกายมันก็แข็งแรงเลยได้มีโอกาสไปถ่ายอีกรอบหนึ่งที่เพจเซอร์ราวซึ่งพี่ตุ๊เขาก็ไม่ได้ถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนจะช่วงโควิดเลยประเดิมด้วยเราซึ่งน่าจะเป็นคนแรกๆมั้งแต่ไม่รู้แรกสุดหรือเปล่าถามว่าคนคิดว่าภาพตัดต่อสรุปคือยังไงเจ้าตัวบอกว่าไม่บอกอันนี้ไม่บอกต้องไปหาข้อมูลเอาอาจจะตัดต่อก็ได้หรืออาจจะไม่ตัดก็ได้ไม่บอกเพราะมันดูน่าค้นหากว่าอยากให้ทุกคนลองไปค้นหาดูว่าไปเอาหุ่นใครมาเอ๊ะหรือนี่เป็นหุ่นกองห้วยไร่อาจจะไปเอาหุ่นกองห้วยไร่มาก็ได้ไม่หรอกไม่หรอกถ้าเรื่องตัดต่อไม่ได้ตัดต่อเป็นร่างผมจริงๆเป็นกายหยาบนี้จริงๆแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มาจากผมอย่างเดียวแต่มาจากองค์ประกอบหลายๆอย่างและด้วยความที่พอภาพมันออกไปทุกคนบอกว่าตัดต่อหรือเปล่าพอได้ยินคำนี้ผมยึดพื้นเลยหนึ่งร้อยทีไม่แผ่วแผ่วไม่ได้เพราะทีแรกกะว่าถ่ายเสร็จก็อาจจะออกกำลังกายแผ่วลงถามว่าซิกแพคแน่นมากเจ้าตัวเผยว่าจริงๆผมก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้วเพราะผมมีลูกสามคนต้องใช้แรงเยอะเลยทำให้ตัวเองแข็งแรงไว้ก่อนอีกอย่างผมมีเป้าอยู่สามเดือนคือพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมผมเกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมตั้งใจว่าวันเกิดปีนี้อายุสามสิบแปดเราจะฟิตปึงปังให้เป็นรางวัลของขวัญวันเกิดตัวเองพอครบวันเกิดปุ๊บเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่รู้สึกว่าพอออกกำลังกายแล้วมันดีก็เลยออกต่อเนื่องมาถามว่ารอบนี้ยังมีเขินอยู่ไหมเจ้าตัวเผยว่ารอบนี้ไม่เขินนะเพราะว่าหนึ่งรู้จักพี่ตุ๊เจ้าของเพจคือก่อนหน้านี้ไม่รู้จักกันเลยอาจจะมีเขินนิดหนึ่งเพราะเราไม่ใช่นายแบบไง ไม่รู้ว่าภาพที่ออกมามันจะดูเกินไปแต่รอบนี้เรารู้ว่าพี่ตุ๊มีวิธีการจัดองค์ประกอบภาพให้มันดูเป็นศิลปะรอบนี้ก็เลยไม่เกรงแต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเซ็กซี่ที่เห็นมันคือมุมกล้องช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้าให้เราเอาชุดสวยๆมาใส่ให้เราแล้วครั้งนี้ผมก็ไปถามเขานะว่าทำไมถึงเอาผมมาถ่ายพี่ตู้บอกว่าเขาถ่ายรูปคนมาเยอะซึ่งเขาสามารถมองเห็นอะไรในตัวเราบางอย่างที่คิดว่าถ้าถ่ายแล้วมันจะได้อีก character หนึ่งถามว่าช็อตตีฟองในอ่างน้ำถอดหมดไหมเจ้าตัวบอกว่ามันมีกางเกงอยู่แล้วก็ตีแฟบเอาบางคนบอกสบู่สบู่ฟองมันไม่เยอะขนาดนี้ตีแฟบเสร็จก็ลงไปอยู่ในนั้นแต่พอมันเป็นฟองมันก็เลยดูเหมือนว่าเราโป๊ใช่ไหมถามว่าเห็นตัวเองแล้วรู้สึกยังไงเจ้าตัวบอกว่าใจผมรู้สึกว่ารอบนี้อยากใส่กรอบนะไม่ได้หลงตัวเองหรือว่าอะไรแต่รอบนี้ออกกำลังกายเยอะก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างน้อยวันหนึ่งหันมาเห็นมันก็จะกระตุกให้เราออกกำลังกายถามว่า feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าตอนแรกคิดว่าคนเขาเห็นแล้วไม่น่าจะอะไรหรอกเพราะเราก็ออกกำลังกายและโพสต์อยู่ตลอดเลยคิดว่าไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรแต่ด้วยองค์ประกอบพอมันเป็นแสงของมืออาชีพที่เขาถ่ายแบบกันมันก็เลยทำให้ดูฮือฮาตกใจขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็แชร์กันเยอะแชร์จนเขินเลยนะทำเพลงยังไม่แชร์เยอะขนาดนี้จริงๆว่าจะเลิกทำเพลงแล้วมาถ่ายอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าได้ยอดแชร์เยอะถามว่าแทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วแทบจะเป็นนายแบบคนหนึ่งแล้วเจ้าตัวตอบว่าไม่ติดอันนี้ไม่ติดรับได้รับได้ไม่ได้ว่าอะไรเรานี้ยอมรับครับผมถามว่าเพื่อนสนิทอย่างก้องห้วยไร่และโจ๊กโซคูว่ายังไงบ้างเขาไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยเขาหายไปเลยไม่รู้โกรธอะไรผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรให้เขาแต่เงียบกันไปหมดเลยหรือช็อกอยู่ก็ไม่รู้หรือกลัวผมไปแล้วก็ได้แต่ท้าเลยได้ไหมขอส่งต่อ challenge นี้ไปให้คุณก้องห้วยไร่และคุณโจ๊กโซคูครับให้เจ้าตัวอัปเดตผลงานเพลงหน่อยเจ้าตัวบอกว่าขอบคุณมากกำลังจะออกเพลงใหม่นี่ไงคือถ้าปล่อยซิงเกิลเฉยๆไม่มีคนคุยด้วยถ่ายแบบปุ๊บก็มีคนถามเลยเห็นไหมมันคือแผนการตลาดของผมสำหรับซิงเกิลล่าสุดจะปล่อยประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมแล้วก็จะเป็นอะไรที่ยังไม่เคยได้ยินกันเจ้าตัวพูดพร้อมหัวเราะอีกว่ายังไงขอฝากอาชีพใหม่ผมด้วยเลยนายแบบแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานละครและซีรีส์รวมถึงเพลงใหม่และช่อง YouTube สิงโตนำโชค Official ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกันเพราะสนุกมากซึ่งคิดว่าคงจะทำไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ